โง่ๆที่ผู้คนเขายอดนิยมกันดู
ตัว เสี่ยวหลานวาน่ะตกลงแต่งกับเซียวรุ่น
มา เดี๋ยวรวมกัน
นายท่านก็ยอมแต่งกับเซี่ยหวานชิง
เดี๋ยวหนูจะทำในโหมดอันนี้นะ
เตรียมจัดการแต่งสองฝั่งพร้อมกันพอถึงเทศกาลดอกไม้บาน
เนี่ยในโหมดเนี่ยมันจะมี เนี่ยแบบนี้
สองฝั่งก็สลับกันซะ
มา อันดับแรกเลย นี่ครับ
หืม
เนี่ย มันมาไงวะ
เจียหลิง
ควันจากบุหรี่ที่คุณสูบมันลอยมาเข้าจมูกผมเป็น second hand smoking คุณเป็น
แค่นี้ ไลค์ไม่ได้เยอะนะ แต่เนี่ย เนี่ย
smoker นี่นา
เนี่ยเนี่ยมันมาไงวะ
สโมสรพนัก
จะใช้ได้เหรอ
อ่ะ อันดับที่สอง
เจ้าบ่าวเจ้าสาว ก็ปลอมทั้งนั้น
เนี่ยไอเรื่องเนี้ย
มีอะไรใช้ไม่ได้
มันมาไงวะ
ก็ตามบทกวีแห่งโชคชะตาไง
มันมาไงวะ
เพียงแค่คืนแต่งงานเซี่ยหวานชิงฟ้าด้วยดาบเซียวรุ่นได้
เนี่ย
การถูกดีก็สำเร็จแล้ว
คนดูเป็นล้านเลย
อย่างอื่นก็แค่เล็กน้อย
มา อันที่สอง
ข้าไม่เห็นด้วย
มันมาไงวะ เนี่ย
ชายหญิงแต่งงานไม่ใช่เรื่อง
มันยอดไงวะเนี่ย อันนี้มันยอดไงวะ อันนี้ก็เช่นกันทำผิด
นายท่านไม่เห็นด้วย
พูดผิด
ข้าก็เหมือนกัน
แต่ก็ยอดว่าเตอะ พอเถอะ